ไทยที่เคารพที่รักทุกท่านวันนี้ผมพีน่าวันนี้เราจะมาสร้างกรงแรคคูนกันผมก็สร้างไปได้ประมาณนึงแล้วครับโอเค ซึ่งคือไฟขยะมันเต็มเหมือนเดิมครับ ไม่รู้นะทำไมมันชอบเต็มนะ เพราะผมอัด ช้าเปล่าก็ไม่รู้นะ
วิ่งตามใครอยู่ในเกมนี
ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับผม
้
โอเคใครอยากให้สร้างอะไรคอมเมนต์เลยนะครับผมโอเคเราต้องรีบสร้างกันหน่อยแล้วชุบชุบชุบอึบอึบ
บอกกับลิงให้ถอนตัว
อึบอึบอะชึบอะเริบอะเริบ รีบรีบสร้างดีโอ้โหกระโปงจัง สร้างก็ช้า ใครสร้างช้าล่ะครับผมเนี่ยแหละครับ สร้างช้า ชึบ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  อะชึบ อะชึบอะชึบอะชับ ฮึบอะฮึบอะพึบพึบ เอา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 พังพังพังโอ้กูว่ากูมัวแล้วแหละปวดหัวตามัวตัวร้อนไม่ได้พังไม่ได้เป็นบอมแม่งน้อยกินไม่ได้นะแบบ โอ้ยเฮ้ยทุกคน สร้างกรงแรคคูนทำไมมันยากงี้ครับ สิงโต สิงโตจะเพื่อนยากเจ้าไม่นานนานไหมนะ มีตาเยอะ ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ฉะนั้นก็ต้องไม่เบาจะมึงแย่ๆหรือว่างี้ ชีวิตกู มีเธอเย่เย่เย่ ยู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 เคยเห็นเธอเอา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  นั่นแหละครับทุกคน ผมจะไม่กั้นข้างบนละกัน เพราะแรคคูนมันมาจากไอแอมกรูดนะครับผมมาจากมาเวลซูเปอร์ว้าว ผมต้อง texture ใหม่ด้วยแหละเป็นนะครับ ผมจะสร้างสระน้ำเหมือนเดิมครับ อึบอะฮึบอะชึบนี่อะฮึ เป็นไงคนหล่อเขาทำกันเขาบอกครับคนหล่อเขาชอบทำนี้กันนะครับ ทุย ล้อเล่นครับล้อเล่น นี่ชุบอะชุบวีวีวี ครับเราถึงมาถึง bedrock แล้วนะครับหรือ obsidian bedrock นั่นแหละ น่าจะ bedrock นั่นแหละครับโอเคโอเค ชุบอะชับอะชุบเฮ้ยโอ้ทำไมมันสว่างตาจัง <sighs> รู้สึกลง texture ไปทำไมมันสว่างตายอย่างเงี้ย พระเจ้าช่วย โอเคเราหลังจากนั้นก็เป็นการปลูกต้นไม้แล้วก็ใส่แรคคูนลงไปครับ
วิ่งบนเส้นทางความรักไม่เจอเส้นชัยสักที
โอเค โอเค นี่ครับ นี่ครับเราต้องปลูกยันมั่วๆครับ นี่ครับได้หนึ่ง แรคคูน เงียบ แรคคูน4ตัวฮึบ นี่ครับ4ตัวนี่เราต้องปิดหลังคาด้วยนะไม่รู้ว่าตอนแรกอาจจะไม่ปิดแต่ มันต้องปิดไหมแต่ก็อยากลองปิดนะครับต้องปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้แน่ใจนะครับเพราะแรคคูนมันอาจจะปีนต้นไม้ได้นะครับผมแรคคูนนี่ก็ไม่แน่ใจหรอกนะว่ามันจะเก่งสักเท่าไหร่นะครับ สิงโตแมวน้ำ <laughs> โตแมวน้ำ <laughs> จะมา เงียบ เงียบ กระเทียม กระเทียม จะเกลียดกระเทียมคือเด็กคิลเลอร์
ฮะ
ครับ
จ้ะ
นี่เป็นไง
อ่าได้ได้
อ๋อกระจก อีบ้า ทำได้ บ้า คนเอ้ ช่วยกดไลค์ให้ผมทีหนึ่ง ผมจะได้เป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไป ให้ดูนะ โอเคนะครับต่อไปก็ไปดูคลิป สวนสัตว์เรานี่เราจะมาแนะนำสวนสัตว์ด้วยละกันครั้งนี้โอเคนะ เราต้องตรวจสอบให้ดีนะครับผมโอเค จะ อ่านนโยบายของสวนสัตว์เรานะครับสวนสัตว์เรา1ห้ามเอาสวนสัตว์ สัตว์เลี้ยงเข้ามาครับสวนสัตว์ที่2คือห้ามนำอาหารเข้ามาครับยกเว้นต้องซื้อที่ ร้านเราครับเพราะเราไม่มีเงินแล้วครับตอนนี้นี่ ผมแต่งชุดเป็นแฮกเกอร์เรียบร้อยแล้ว <laughs> มาเรามาทบทวนสวนสัตว์กันดีกว่านะครับ พอเดินมาตอนแรกโอ้โหทำไมมีป่าจังพอเดินเข้ามานี่ก็จะเจอคนเอาตังค์เขาบอกว่าเฮ้ยเธอเอาตังค์มาแล้วก็ใส่แล้วก็เอา emerald ไม่ใช่เอา emerald นะ มาซื้อชุดแล้วก็เข้าไปนะครับผมเอา emerald มาซื้อชุดนะครับผมโอเค เอา emerald มาซื้อชุด เราใส่เสร็จใช่ไหมครับเราก็เดินมาครับ
The Last of Us The Last of Us The Last of Us
แล้วเราก็ ผมก็เขียนก็ผมเขียนว่ารับแผนที่ก็เอาแผนที่ไปครับแล้วทุกคนก็ แบบกดค้างมันก็จะมีแผนที่แล้วตัวแรกคือกบตัวที่สองคือฮิปโป ตัวที่สามทำไมฮิปโปมันเยอะกว่าเดิมอ่ะเนี่ย ตัวที่สี่เป็ด น้อยกว่าเดิมอีก ตัวที่ห้า หนึ่งสองสามสี่ สี่ ปลาวาฬบรูด้า ตัวที่ ห้านะครับก็จะเป็นแบบมดครับ เดี๋ยวผมลืมทางทำทางเดินเหรอ เรานี่มันซุ่มซ่ามจริงๆตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าแล้วก็ต้องมาตัวที่หกครับหนูท่อครับ ตัวที่หกคือหนูท่อนะครับผม ไม่มีสวนสัตว์ไหนแล้วครับที่จะมีหนูแต่สวนสัตว์บ้านพี่ไงน้องมี พอถัดมานะครับจากอะไรนะ หนูท่อครับก็จะมาเป็น อะไรวะ เพนกวิน เพนกวินนะครับ โอเค ถัดจากเพนกวินก็จะมาเป็นร้านขายของร้านขายผัก ก็จะมีแครอทกับข้าวนั่นเอง พอถัดเดินมาครับพอจัดถัดจากร้านขายของนะเป็นตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม ตัวที่เจ็ดตัวที่แปด ทางงานของแปะอันนี้ก็ต้องเป็นตัวที่เก้าจระเข้กับตะโขงอยู่ด้วยกัน ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวห้าตัว หกตัวที่ เจ็ดตัวที่ แปด เก้า 10ไม่รู้แล้ว ต่อมาก็เป็นห้องน้ำชายครับกับห้องน้ำหญิง นี่ทุกคนอาจจะไม่เห็นป้ายเลยเพราะกูสร้างไม้ทำเหี้ยอะไรวะ เขาบอกโอ๊ยโอ๊ยกูลืมดูเลย กูลืมดูประเด็นนะกูลืมดูเลยว่าป้ายมันโดนโอ้โหทุกคน ว้า ร้องไห้ทำไมวะ ร้องไห้ไปก็แค่นั้นแหละ <laughs> ทำไมเราต้องมาปลูกต้นไม้กันตรงนี้ด้วยนะครับก็ไม่รู้เข้าใจเลย ครับ ต้นไม้หัวโล้นเคยได้ยินเปล่าต้นไม้หัวโล้น นี่ครับต้นไม้หัวโล้น เพื่อทุกคนจะได้เห็นป้ายกันผมก็ต้องตัด ต้นไม้แบ่งครึ่งเลย <laughs> ช่างแม่งเหอะ อย่างน้อยก็เป็นธรรมชาติให้สวนสัตว์เรานะครับ โอเค ว่านะสวนสัตว์เรารกเกินไป ถ้าจะมา อินทรีทำไมแม่งไม่ลงมาเลยทุกคน ยศครับ ต่อมาก็จะเป็นงูเห่านะครับหรือว่างูสิงแต่มันไม่มี งูสิงนะก็เลยมาเป็นงูเห่าต่อมาก็จะเป็นพวกลิงกับคิงคอง
มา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 
นี่ครับ หลังจากนั้นครับพอถัดจากพวกลิงแล้วก็กิงคองอยู่ด้วยกันนะครับผม เราก็จะมาถึง พวกเด็กกระโปรงแล้วนะครับผม นี่ครับพวก อะไรอะเขาเรียกว่าไงนะ คือ แรคคูน แรคคูนนี่ สีนี่ครับ นี่ก็คือสวนสัตว์ของแห่งเราครับ สวนสัตว์ที่ไม่มีการอัปเดตขึ้นทุกวันทุกวันเลย ต่อมาก็จะเพิ่มแมวน้ำ ไม่ใช่แมวน้ำฮะ เพิ่มสิงโตทะเล เฮ้ย ใครมันเข้ามาแกล้งกูวะฮะ ไปดูก่อน นี่ไงมันมี ตัวเดียวครับ เม่น บ๊ายบายสวัสดีครับ